ขอโทษพี่ กอดพี่ด้วย
ไม่เป็นไรนะครับ โอ้
ทำผิดก็ต้องกล้ายอมรับผิดลูก
ไม่เป็นไรนะครับ พี่ให้อภัยนะครับ
บอกพี่ด้วยว่าที่หลังห้ามไม่ทำแล้วครับบอกพี่ดีๆลูก ที่หลังไม่โกงพี่แล้วครับ
อืมตอนนี้เหมือนน้องยังพูดไม่ได้อะ รอน้อง ร้องให้เสร็จก่อนแป๊บนึงเนาะบ้องใช่ไหม พี่รักน้องนะคะ จริงพี่คอยช่วยทุกอย่าง แม้แต่เรื่องอาบน้ำที่มันเรื่องส่วนตัวพี่ยังช่วยเลย กอดกอดกอด พี่รักนะคะ มา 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 นะ ทำกับพี่แบบนี้ มาทำอีกไหม ไม่ไม่ทำแล้วใช่ไหมครับ น้องไม่ทำพี่ดีใจมากเลยนะ ดีใจจนหอมแก้มน้องเลย น่ารัก